เอาละต้อนรับเข้าสู่ทริคการคิดเลขครับผมอาทิตย์นี้จะพามาลุยการยกกำลังสองด้วยลงท้ายด้วย 5 กันครับผม โอเค ในการคิดปกติก็ไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่เนาะทุกคนน่าจะคิดได้เนาะสมมติพี่ยกตัวอย่างมาสักอันหนึ่งแล้วกันเนาะ35กำลังสองเรามาคิด 35กำลังสองกันก่อนนะ มาคิดเลขกัน ถ้าปกติเนาะ35ไอการยกกำลังสองเนี่ยมันก็คือการเอา 35เนี่ยมาคูณ 35 แบบนี้ถูกปะโอเคไหมคูณกันแบบนี้ ถ้าคิดแบบวิธีเต็มๆปกติเลยก็เขาก็บอกว่าอ๋อเอา 5 กับ 5 เนี่ย 5 5 25 ที่เราคิดเลขเนาะทด 2 5 35ทด2ก็เป็นเท่าไหร่นะ 17 ถูกปะใส่ 0 ถูกไหมแล้วก็เอา 3 คูณครับก็จะเป็น 15 5ทด1เนาะ3 3 9ทด1ก็เป็น 10 ถูกปะบวกหลักใครหลักมันก็จะเป็น 5 ถูกปะเป็น 2 ทด 1 ถูกไหมแล้วตัวนี้ก็เป็น 2 แล้วก็ 1 ถูกปะก็จะได้ 1 2 2 5 อันนี้คือคิดปกติถูกปะแล้วก็ถ้าวิธีคิดแบบที่มันไม่ลงท้ายด้วย 5 หรือว่ายกกำลังสองปกติเขาก็บอกว่าแบบนี้ก็ได้เนาะเราก็บอกว่าอ๋อเอา 5 เนี่ยตรงเนี้ยยกกำลังสองครับก็จะเป็นเท่าไหร่เป็น 25 ถูกไหมแล้วก็ 3 ตรงนี้ยกกำลังสองครับก็จะเป็น 9 ถูกปะแล้วจับตัวนี้ครับ 3 ตัวนี้คูณกันทั้งหมดเลยก็คือเอา 2 ไปคูณ 5 เนี่ยเป็น 10 ถูกป่ะแล้วก็คูณกับ 3 ก็เป็น 30 เนาะใส่ตรงกลางตัวนี้จะเป็นนี่นะปึ๊บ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 แบบนี้ 30 เนี่ยใส่ตรงนี้ตรงช่องกลางนี้แล้วก็บวกครับก็จะเป็น 5 แล้วก็เป็น 2 แล้วก็เป็น 12 ถูกป่ะก็จะได้ 1 2 2 5 เหมือนกันโอเคไหมโอเคป่ะได้ 1 2 2 5 เหมือนกันทีนี้ครับถ้าไอ้ตรงเนี้ยมันไม่ลงท้ายด้วย 5 เนี่ยก็มาคิดวิธีนี้ก็ได้แต่เดี๋ยวจะไปสอนอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยวิธีคิดยกกำลังสองยังไงให้เร็วเนาะแต่ว่าอันนี้มันเป็นสูตรเฉพาะของมันก็คือลงท้ายด้วย 5 เนี่ยง่ายๆแบบนี้ครับทำแบบนี้น้องก็ใส่ไปก่อนดูนะตัวนี้คือเลขอะไรลงท้ายด้วย 25 ถูกปะน้องก็ยกกำลังสองตัวนี้รอไปครับ5กำลังสองตัวนี้ใส่ไปเลย25ถูกปะแล้วให้ดูครับว่าตรงนี้3ถูกไหมมากกว่า3มาตัวหนึ่งบวกเพิ่มไป1ตัวก็คือเท่าไหร่ครับ4ถูกปะแล้วจับ4ไปคูณกับ3ครับตรงนี้จับคูณกันปึ๊บ4คูณ3เป็น12จบครับแค่นี้1 2 2 5เห็นปะเท่ากันเลยโอเคไหมเคลียร์ปะ1 2 2 5เก็ตเนาะเพราะฉะนั้นสรุปแบบนี้ครับทริคที่ลงท้ายด้วย5เนี่ยครับไม่ว่าจะเป็น15 25 35 45 55 65 75 85 95พวกเนี้ยถ้าเป็น2หลักปุ๊บให้น้องใส่25รอไว้แบบนี้ โอเคป่ะ25รอไว้ แล้วก็ดูครับ 1 มากกว่า 1 ก็คือ 2 ถูกป่ะ จับคูณกัน1คูณ2ก็คือ 2 เป็น 2 2 5 โอเคเนาะ อ่ะ เราทำไปด้วยกันครับ 25กำลัง2ก็คือ 25 ถูกป่ะ มากกว่า 2 ก็คือ 3 จับคูณกัน3คูณ2ก็เป็น 6 ได้ 6 2 5 โอเคเนาะ อ่ะ ไปต่อครับ 45กำลัง2ครับ ก็จะเป็นใส่ 25 รอไว้ แล้วก็ตัวนี้คือมากกว่า 4 ก็คือ 5 5คูณ4ก็คือ 20 เนาะ คิดในใจได้คิดในใจไปเลยเนาะ ไม่ต้องมาเขียนแบบนี้ ต่อไป 55กำลัง2ครับ ก็คือใส่ 25 ไว้ มากกว่า 5 ก็คือ 6 6คูณ5เป็น 30 แบบนี้ โอเคเนาะ ไปต่อครับ 65กำลัง2เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นสีนี้บ้างปึ๊บ25 รอไว้ มากกว่า 6 ก็เป็น 7 7 6 42 โอเค ต่อไปครับ 75กำลัง2ก็ใส่ 25 รอไว้ แล้วก็มากกว่า 7 ก็เป็น 8 8 7 56 โอเค ต่อไปครับ 85กำลัง2ก็คือใส่ 25 รอไว้ มากกว่า 8 ก็คือ 9 9 8 72 โอเค ต่อไปครับ 95กำลัง2ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวนี้ก็ใส่ 25 รอไว้เนาะ มากกว่า 9 คือ 10 กลัวไหม ไม่กลัว คิดเหมือนเดิมครับ 10คูณ9ก็คือ 90 เรียบร้อย โอเค เพราะฉะนั้นเราก็จบแล้วครับ ทริคยกกำลังสองลงท้ายด้วย 5 ไม่ว่าจะเป็น 15 25 ว่าไปไล่ไป หลักการคือ ตรงนี้ 5กำลังสองใส่ 25 รอไว้ก่อน ที่เหลือตัวหน้าก็บวกเพิ่มไป 1 แล้วจับคูณกัน2คูณ3เป็น 6 3คูณ4เป็น 12 ว่าไปเนาะ จับบวกเพิ่มไป 1 แล้วก็คูณกันนั่นเอง โอเค เรียบร้อยครับ ทริคกับยกกำลังสองลงท้ายด้วย 5 โอเคครับ ก็แบ่งปันทริคดีๆให้กับน้องๆทุกคน แล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่นั่นอะเรารู้จักหรือเราอยากจะให้เขาเห็นคลิปดีๆก็ว่ากันไป โอเค วันนี้ก็มาทักทายกันประมาณนี้ครับ วันนี้สวัสดีครับ